ไม่มีใครนะคะ บั่นทอนความน่ารักความสว่างสดใสของเราให้หมดลงไปได้ค่ะ ไม่ว่าเราจะเจอกับสถานการณ์อะไรก็ตามนะคะ จำไว้เสมอว่า อย่าให้ทุกเหตุการณ์ อย่าให้ทุกผู้คนมาทำร้ายความสุขของเรา อย่าทำร้ายความเป็นตัวตนของเราที่มันดีอยู่แล้ว ซึ่งเราก็รู้ว่ามันไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ได้เบียดเบียนใคร อย่าให้ใครมาทำร้ายความฝันปณิธานของเราที่ตั้งใจ ซึ่งสิ่งนั้นเช่นเดียวกัน ไม่ได้เป็นสิ่งที่ไม่ดีงาม หรือเป็นสิ่งที่ทำร้ายใคร เราก็มุ่งหน้า เราก็ทำต่อไปได้เลยค่ะ เรารู้ดีที่สุดว่าเราต้องการอะไร เราจงซื่อสัตย์ เคารพให้เกียรติ กับความสุข ความดีงาม ปณิธาน ความฝัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงมือทำ อย่างจริงจังตั้งใจค่ะ คนที่รักเรา เขาจะมองเห็น เขาจะเข้าใจ และเขาจะไม่ตัดสิน และนอกจากที่ คนเหล่านั้นไม่ตัดสินเราแล้ว เราค่ะ ก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีในการไม่ตัดสินใคร ไม่บั่นทอนกำลังใจของใคร วันนี้นะคะ รักษาทุกความดีงาม ทุกความสว่างสดใส ทุกความรักที่เรามีที่เราส่งออกไป ให้มันอยู่ในค่าพลังงานดีๆแบบนี้ไว้ แล้วสิ่งนี้แหละค่ะ จะปกป้องคุ้มครอง ทุกผู้คนที่เข้ามา ทุกสิ่งที่เจอ คลี่คลายทุกปัญหาให้ได้ด้วยดีค่ะ